ไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาริการ้องครวญมาเบาๆสาริการ้องครวญมาเบาๆที่ต้นสะเดาวที่เฝ้ายืนมอง ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมองมองดูน้ำมองดูน้ำคลอง เมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเชี่ยวลมพัดมาใจสั่นละพี่ปานอยู่เดียวมองเห็นตาต้นเดียวเลี้ยวหา แต่นา ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณคุณแม่ที่มีการคั่วกาแฟอยู่ข้างๆเวทีด้วยนะฮะ อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ นึกว่าคั่วกาแฟ ขอบคุณครับแม่อุ้ยอุ้ยตกใจมากเลยงูโอ้ยใจจะวายแม่ แม่ตกใจกว่าเหรอ โอ้ย อุ้ยตายละไหวพริบ นะแม่ เอาไปผัดกะเพราเอาสิ เอาไหมล่ะเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพให้ ฮะ งานแต่งงานแต่ง ฮะ อุ้ยเห็นเจ้าบ่าวเห็นเจ้าบ่าว ใส่แว่นด้วยเขารู้เขารู้เขารู้ สูงกว่านี้หน่อยนึง เนี่ยที่หูติ่งหูอะที่ไปติ่งหูอะ ฮะ อ่ะระหว่างที่กำลังโดนทิ่มแทงก็ร้องเพลงกันต่อเลยครับมา